สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่องGULUแล้วTV วันนี้นะครับเราจะมาพูดถึง 15 คาถาสุดเฟี้ยวที่มักเกิลอย่างเรานะฮะควรรู้นะครับ ในภาพยนตร์แฮร์รี่พอตเตอร์นะฮะ จะเรียงลำดับกันตามความเท่ของแต่ละ เวทมนต์นะฮะแต่ละคาถาว่า คาถาไหนเท่สุดนะฮะจะอยู่อันดับสุดท้ายนะครับ มาถึงคาถาแรกกันเลย อโลโฮโมรา คาถานี้นะครับใช้เปิดประตูหรือสะเดาะกลอน ไม่ว่าแต่จะไม่เป็นผลกับกลอนที่ล็อกด้วยเวทมนต์ที่ต่อต้านการสะเดาะกลอนนะครับ คนที่ใช้คาถานี้เป็นคนแรกในภาพยนตร์แฮร์รี่พอตเตอร์นะฮะก็คือเฮอร์ไมโอนี่นะครับ
อโลโฮโมรา เข้าไป
คาถาที่2นะครับก็คือ วิงการเดียมเลวิโอซา เป็นคาถาที่เสกให้วัตถุลอยได้นะครับ และคนที่ใช้ในเรื่องแฮร์รี่พอตเตอร์ก็คือเฮอร์ไมโอนี่นะครับ ซึ่งใช้เป็นคนแรกเลยนะครับในตอนภาคหนึ่ง
วิงการเดียมเลวิโอซา
คาถาที่3นะครับก็คือ Petrificus Totalus เป็นคาถาที่ทำให้ผู้ถูกร่ายนะครับตัวแข็งชั่วคราวนะครับ ซึ่งคาถานี้เฮอร์ไมโอนี่ก็ได้ใช้ใส่เนวิลลองบัตทอมในภาคหนึ่งนะครับ เพื่อหยุดการขัดขวางของเนวิลนะครับ
เฮกริฟิคัสโททาลัส
มาต่อกันที่คาถาที่4นะครับก็คือ Obliviate เป็นคาถาลบความทรงจำนะครับ ซึ่งเฮอร์ไมโอนี่ก็ได้ใช้กับแม่ของเธอนะฮะในภาคที่ 7.1 นะครับ
ออบลิเวียเต้
มาถึงคาถาที่5นะครับ บุมบาดา คาถาสร้างระเบิดนะฮะ ไม่รู้ผมออกเสียงถูกหรือเปล่านะฮะ แต่เฮอร์ไมโอนี่ออกว่าบุมบาดานี่แหละ แต่ว่าบางคนก็บอกว่ามันมีอีกชื่อหนึ่ง ไม่รู้เรียกว่าอะไร แต่เราเอาตามนี้นะฮะ เป็นคาถา จุดระเบิดนะครับ มาถึงคาถาที่ 6 นะครับ ก็คือ Riddikulus คาถาเปลี่ยนบล็อกการ์ดให้กลายเป็นสิ่งที่ตลกนะฮะ บล็อกการ์ดนะครับจะมาพร้อมความกลัวของเรานะครับ แล้วเราก็ไล่คาถา Riddikulus มันจะกลายเป็นสิ่งที่อยู่ในความคิดของเรานะครับ เป็นสิ่งที่ตลกนะครับ ซึ่งเนวิล ลองบอทอมเป็นคน โชว์นะฮะ
Ridiculous!
คาถาที่ 7 นะครับ Accio Bible คาถาเรียกไม้กวาดนะฮะ ซึ่งแฮร์รี่ใช้เรียกไม้กวาดในภาคที่ 4 นะครับ ตอนสู้กับ มังกรนะครับ คาถาที่ 8 นะครับ ก็คือ Lumos คาถาเรียกลำแสงเล็กๆนะฮะ ให้อยู่ที่ปลายไม้กายสิทธิ์นะครับ แต่ถ้าเมื่อใดที่เปล่งเสียงว่า Lumos Maxima ไฟดวงเล็กๆก็จะลอยขึ้นไปบนฟ้านะครับ
Lumos Lumos Maxima!
คาถาที่ 9 นะครับ ก็คือ Expelliarmus เป็นคาถาปลดไม้กายสิทธิ์จากบุคคลที่เราต้องการปลดเขานะฮะ ซึ่งใช้กันเยอะมากนะครับในภาพยนตร์แฮร์รี่พอตเตอร์นะฮะ ซึ่งใช้บ่อยมากจนจำได้แล้ว Expelliarmus
Expelliarmus!
คาถาต่อไปนะฮะ คาถาที่ 10 นะครับ ก็คือ Protego นะฮะ เป็นคาถาที่ใช้ผสมกับคาถาอื่นนะฮะ สร้างเกราะป้องกันนะครับ สามารถใช้ร่วมกันหลายๆคนสร้างเกราะป้องกันขนาดใหญ่ได้นะฮะ เหมือนในภาคที่ 7.2 นะครับ ที่ศาสตราจารย์หลายคนร่วมกันใช้ปกป้องปราสาทฮอกวอตส์นะครับ
Protego Maxima Fiato Duri Ripello Inimicum
Protego Maxima
Fiato Duri Ripello
Fianto Duri Ripello Inimicum
Protego Maxima Fianto Duri
Protego
Repello Inimicum
Fianto
Protego Maxima.
Duri.
คาถาหลังจากนี้นะครับจะโหดและเท่ขึ้นอย่างมากเลยนะครับ มาต่อกันที่คาถาที่ 11 นะฮะ Sectumsempra นะครับ ทำให้ผู้ต้องสาปได้รับบาดเจ็บอย่างรุนแรงนะครับ เหมือนโดนมีดฟันนะฮะ เจ็บแบบโดนมีดฟันนะครับ คาถานี้นะฮะถูกสร้างโดยศาสตราจารย์เซเวอรัส สเนปนะครับ หรือว่าเจ้าชายเลือดผสมนะครับ
Sectumsempra!
เธอบังอาจกล้าใช้คาถาของฉันแช่งฉันงั้น
คาถาที่ 12 นะครับก็คือ Stupefy นะฮะ เป็นคาถาที่ทำให้เหยื่ออยู่ในสภาพหมดสตินะครับ เป็นคาถาที่ผมชอบมากนะฮะ เล่นกับเพื่อน Stupefy ใส่หน้าเพื่อน
Stupefy! Stupefy!
มาต่อกันที่คาถาที่ 13 นะครับ คือคาถาเท่ของศาสตราจารย์มักกะนากัลนะฮะ คือ Beatotum Locomotor นะครับ เป็นคาถาปลุกหุ่นหรือชุดเกราะนะครับ ให้มีชีวิตขึ้นมานะฮะ ตามคำสั่งของผู้ที่ร่ายนะครับผม ฉากนี้เท่มากๆเลยนะครับ
โททัม ลูโคโมเทอร์ ฮอกวอตส์อยู่ในอันตราย วางกำลังให้รอบ ปกป้องพวกเราทำหน้าที่ของท่านต่อโรงเรียน
มาต่อกันที่คาถาที่ 14 นะครับ เป็นคาถาที่โหดร้ายมากนะครับ เป็นคาถาที่ ต้องห้ามนะครับ ห้ามใช้นะฮะ เป็นคาถาที่ผิดกฎหมายเวทมนต์นะครับ นั่นก็คือ อาวดาเคดาบรานะ ซึ่งจะทำให้ผู้ที่ถูกคำสาปนะครับ ตายโดยทันทีโดยที่ไม่เจ็บปวดแม้แต่อย่างใดนะฮะ ไม่มีคาถาป้องกันหรือต่อต้านคำสาปนี้ได้นะครับ แต่หากแต่ว่าผู้ใดสละชีวิตนะฮะของตัวเองนะครับ เพื่อ ปกป้องคนที่โดนคำสาปนะครับ จะมีผลนะฮะ ก็คือคำสาปจะไปโดนอีกคนหนึ่งนะครับ ยกตัวอย่างก็คือตอนแม่แฮร์รี่สละชีวิตตัวเองเพื่อช่วยแฮร์รี่นะครับ จากลอร์ดโวลเดอมอร์ตอนเด็กๆนะครับ ตอนแฮร์รี่ยังเด็กๆนะฮะ
Avada Kedavra!
มาถึงคาถาสุดท้ายคาถาที่ 15 นะครับ ก็คือ Expecto Patronum นะฮะ เป็นคาถาผู้พิทักษ์นะครับ เป็นคาถาที่ ปลุก ผู้พิทักษ์ ในตัวเรานะครับ ก็คือเป็นสัตว์ชนิดใดชนิดหนึ่ง แต่ละคนจะมีสัตว์ไม่เหมือนกันนะครับ เพื่อมาปกป้องเรานะครับ เป็นคาถาที่หลายๆคนคงจะชอบมากนะครับ ผมก็ชอบมากเช่นกันนะครับ คาถานี้เท่มากๆเลยนะครับ ผมให้เท่ที่สุดเลยนะครับ
Expecto Patronum!
อีกคาถาหนึ่งที่ผมชอบนะครับ ก็แถมให้อีกคาถาหนึ่งนะฮะ แต่ว่าไม่รู้ว่ามันต้องใช้คำพูดว่าอะไรนะครับ เป็นคาถาคืนสภาพสิ่งของนะครับ คาถานี้ก็ ชอบมากครับเท่มากเลย ทำของอะไรพังก็เสกกลับให้เหมือนเดิมได้ โคตรเจ๋ง ก็จบไปแล้วนะครับกับ 15 คาถา 15 เวทมนต์ของโลกเวทมนต์ในหนังแฮร์รี่พอตเตอร์นะครับ เพื่อนๆชอบคาถาไหนเป็นพิเศษสามารถคอมเมนต์บอกเราได้นะครับ หรือว่ามีคาถาอื่นๆที่ผมไม่ได้ใส่ไว้ในนี้นะฮะ ก็มาคอมเมนต์บอกกันได้นะครับว่าคาถาไหนมันเท่กว่านี้ หรือว่าคาถาไหนที่มันโหดกว่านี้ คอมเมนต์เข้ามากันได้นะครับผม และก็ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมคลิปของเราจนจบนะครับ ช่องGULUแล้วTVฝากทุกคนช่วยกดไลค์ กดติดตาม กด Subscribe ไว้นะครับ เพื่อเราจะได้ลงคลิปอะไรที่มันน่าสนใจแบบนี้นะฮะ ก็จะได้มาแบ่งปันกันนะครับ เรื่องหนังเรื่องซีรีส์จะทำมาเรื่อยๆเลยนะครับ ขอบคุณที่ติดตามชมนะครับ วันนี้ลาไปก่อน ขอบคุณครับ